แล้วบี้นี่ใช้วิธีการ cast ใช่ไหมครับน้องเบียร์ใจเย็นนะครับ ตอนนี้เฉียวจมูกเฉียวจมูกพี่ไปนิดเดียว
หลอกกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้ว
ปลาเล็กไปหมดเลยทีนี้
มอนครับมาแล้วหลัง
เอาดูครับดูนะครับดูดูดูนะครับ
เลิกแล้วหลังเรืออีกแล้ว
เข้าเครื่องเข้าเครื่อง
หลังเรืออีกแล้ว
เดินเลยเดินเลยมาเลยเข้าเครื่องแล้ว
ครับนี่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 
ไหนบอกมันหมด
มันไม่หมดมันไม่หมด
โอ้โห
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
ร้อยปิวครับร้อยก็ปิว
กระมงโอ้โหกระมงแล้วว่ะ
กระมงกระมง มุดครับ เออวิ่งครับ
อือหืออือหือ
แต่ซิปเลย
เล็งตะเล็งตะเล็งตะเล็งมาร้อยเปอร์เซ็นต์บัตรสากบัตรสากครับ
นี่นะน้องเบียร์โดนตัวที่เท่าไหร่ครับตัวที่สองวันนี้
ตัวที่สองค่ะ
เรียบร้อย
ยังไม่ถึงสากครับแค่ถั่ว
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่หยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกทริป
มาดูนะครับวันนี้มาเรือลำนี้แล้วก็ได้เห็นเขาอัดปลาด้วยนะครับ วันนี้นาบี้นะฮะ
พี่จากพัทยาครับ
ขุดแห้วที่สงขลา
ไอ้
นี่นะครับนาบี้นี่ใช้วิธีการ cast ใช่ไหมครับน้องเบียร์ใจเย็นนะครับ ตอนนี้เฉียวจมูกเฉียวจมูกพี่ไปนิดเดียว
พี่พี่มันกินอะไรกี่นาฬิกา
วันนี้น้องเบียร์ก็มานะครับ นี่มาลงเรือด้วยกันนะครับ ดูนาบี้อัด
มันตีไปนู่น
ตีเป็นตรงเลยครับ
กินแอ็กไหน
เนี่ยปุ๊บพอเราวัดปุ๊บมันจะวิ่งเลย
สเต็ปเร็วที่
ฟัง
อืม ของเขามี
เจ๊ต้องหางเยอะครับ
พร้อม
ตอนนี้นาบี้กำลังจัดระเบียบสังคมนะฮะ นี่ ดู
ติดหางมาวะ
อุ้ยอุ้ยเห็นป่ะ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 ผมยังไม่เห็นเลยใครมีใครเห็นป่ะวะ มันยังไม่ขึ้นอ่ะจะเห็นได้ยังไงเนี่ยฮะ
กูจะติดหางอีกพี่
นะฮะอันนี้หางชี้ป่ะครับหรือหางทีที
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะ
ไอดอครับ
อันนี้ กลายจะเป็นเป็นไลท์กอยักษ์หรือเปล่า
พี่เดินมานี่หน่อยครับผมเอาไม่ถึงครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวตรงนั้นเลยครับได้ครับ
มาครับ พี่มามามาเสียบมาเลยครับโอ้โหดูมุมนี้ สุดยอดเลยนะครับ
ตัวอะไรครับ
วับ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 
ท้องมาเนี่ย
นั่นไงมาแล้วขาว
ท้องก็หางหางครับ
ข้างเลยกลางตัวเลยครับนี่
สามทิศทางครับ
โอ้โห
หลุดครับตัวนี้
ไม่มีหลุด นี่นะครับตัวนี้ไซส์สวยเลย แล้วก็ได้เห็นปลาด้วยนี่ฝีมือนะบี้นะฮะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
นะครับ
นะพี่พัทยานะตอนนี้นะพี่แสนดีแล้ว
พี่พัทยา อันนี้ไตเอ็มนะฮะ
เข้าแก๊งแสนดีหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นหน้าพี่แสนดีแล้ว
ตอนนี้เขาสังกัดแสนดีแล้วครับ
เขาสังกัดแล้วพี่จะโอนเป็นคนใต้อยู่แล้วเนี่ย
อ่ะดูกันดูปลดปลาดิปลดตรงนู้นมาเกี่ยวตรงนี้ปลดตรงนี้มาเกี่ยวตรงนั้นเห็นไหมฮะนี่
โอ้โห
นี่ไตเอ็ม
ขอบคุณครับไปเอ็ม
ติดดีจริงติดตัวไม่ติดปาก สวยครับ
เวลาเวลาเราทำอัดคลิปนะ ปลามจะหลุดเวลาเรา
ปลาอะไรวะ ปลาเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> นี่นะฮะผลจากการจิก น่าจะเป็นปลาไม่ใหญ่แล้วฮะนะน่าจะเป็นปลาไม่ใหญ่อะ
ใช่ครับตัวไม่ใหญ่เลย
ใช่ป่ะโอ้จริงด้วยเนี่ยดูดิ
ลงมาเลยครับ
ปลาอะไรวะเนี่ย อ้าวสิ่งที่เราตามหามาแล้วนะครับอันนี้
โอ้โห ลูกทะเลครับเดี๋ยวโตขึ้นจะเป็นทะเลครับ
โอ้โหโหนี่นะครับ
อันนี้คือลูกมันครับ
นี่นะฮะ
มันยังเป็นลูกอยู่ครับ
ตัวนี้เวลาอยู่ตลาดนี่จะมีมูลค่าประมาณสักหกสิบบาทก็จะกลายเป็นปลาช่อนทะเล ปลาช่อนทะเลเค็มทันทีแต่จริงๆแล้วก็เรียกกันว่าไหลกอ นะครับตัวนี้
บ้านผมเรียกปลาโดครับ
ปลาดอใช่ไหม
ครับผม
ทำไมถึงเรียกปลาดอครับมันเหมือนอะไรครับเนี่ย
อ่ะ
เหมือนกระโดดเลยครับ
อ๋อเหมือนกาดอนะครับเป็นเป็นเหมือนนกได้ยังไงนกเป็นเหมือนกาได้ยังไงเนี่ยนะ เออเนี่ยแปลกมากเลยเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวตูดเลยเดี๋ยวดากเลย เย็นดากแว่ นี่ปลาทูจริงเลยของแท้เลยเนี่ย
เนี่ยกูแท้ปลาที่แท้กูเนี่ย
อันนี้ของมหาชัยป่ะครับอันนี้น่าน่าจะมอคอมวย
เฮ้ย โอ้ยสิ
สีแดงเว้ย
เฮ้ย
ซีแวน
เฮ้ยนี่มันซาบะนี่นะ
ไปนี่จิบไหมนะเอามา
เฮ้ยจับหางจับหางจับหางครับ
โอ้ยใส่ ใส่ครึ่งจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวก็ปล่อยตกเดี๋ยวนี่
ใช้การยกเป็นการช่วยนี่เขาเรียกว่าจิก เป็นเพราะว่าปึ๊บเอาสายเชือกให้ตึงไปยกหนึ่งสองสาม นี่ไงล่ะ เห็นไหม นี่ไงได้ตัวแล้วนี่
อาจารย์อาจารย์โชว์ตัวอย่างให้
ใช่ขึ้นเคาะขึ้นมาสิบทีพี่ ไม่วิ่งเลยเฮียไร้กอแล้วล่ะ เฮ้ยไม่น่านะมีมีมีดื้ออยู่นะ
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ขาวจั่วเลย
ขาวจั๊วแล้ว
โอเค
เอีย ยกครับ
โอ้ยพี่อร่อยครับของอร่อยพี่มาแล้ว
โอ้ยเอาแล้วน้องเบียร์ดีเป็นไงมั่ง
ไอ้ดอก
โอ้ยหลังจากพยายามอยู่นานนะครับแล้วก็พยายามต่อไป
พยายามต่อไป
ใช่ นี่ใช้อุปกรณ์จากค่าย
หัวอะไรนะพี่
ของไพโอเนียนะครับเป็นทั้งคันทั้งลอกเลย
หัวที่แล้ว
เหมาะกับทะเลเขาตั้งทีแล้วก็ต้องโดนปลาบ้างแหละมั้ง โดนไปหลายทีแล้วจริงๆนะมันหลุดใช่ป่ะ
ใช่ค่ะมันหลุด
มันหลุดไปแต่อันเนี้ยแหมน่าจะเป็นปลาแหละแต่ไม่รู้ปลาอะไร
มาแล้ว
มาแล้วอุ้ย
อุ้ยจูรุ่งครับ
จุลงจุลง เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา อันไหนไหนไหน
โอ้เก่งจังเลยตบมือครับตบมือครับ
อ่ะจับนี่จับนี่จับนี่เดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆดูหน่อยสิ โอ้โห ดูสิแม่ดูดิ
สโลแกนเดิมครับ
พักผ่อนครับ
โตหมอนหลอกกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้ว
เด็กเอ็นนะเด็กเอ็น
โน่นกระโดดอยู่โน่นไอ้เหี้ย
มาแล้ว
พี่พี่ พี่มันสัญญาว่าถ้าได้ไม่ไม่มันจะ
มาฮีมาฮีมาแล้วนะมาฮี เกี่ยวปลาเกี่ยวปลาปุ๊บโดนเลย มีที่มีชุดหนึ่ง มันเข้าหลังเรือแล้วเข้าหลังเรือแล้ว
แก
เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวมันเข้าทาง
ระวังครับ
เดี๋ยวมันเข้าทางเดี๋ยวมันเข้าทาง
ลากมาเบรกเบรกลากครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเห็นตัวแล้ว
เฮ้ยสามาหาผมทำไม ลมน้อยลมน้อยลมน้อย อีโต้อีโต้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
ยังฮะยังไม่ต้องไม่ต้องล็อกทำไปเถอะ
พี่ลงมาพี่ลงมา
สวยงาม ปลาเล็กก็ไปหมดเลยทีเดียว
นี่ครับ
มาฮีมาฮี
มาฮีมาฮีฮะไหนดูหน่อยดิ
สวย ไม่ไม่
อ้าวเกี่ยวแล้วเหรอ
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วไม่ทัน
เดี๋ยวเลยครับ
นี่ไงครับโต้มอนเคยเห็นกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆ
ขอโทษนะพี่นะใช้ทันพี่หน่อยนะ
ครับโต้มอนเขาเรียกเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
โตมอนครับ
มาฮีมาฮี
มาฮีมาฮีมอนครับมา
เอา
โต้มอนเอาดูครับดูนะครับดูดูดูนะครับ
แล้วหลังเรือแล้ว
หลังเรืออีกแล้วไปหลังเรืออีกแล้ว
เอ้ยเข้าเข้าเครื่องเข้าเครื่องเข้าเครื่อง
หลังเรืออีกแล้ว
มานี่เลยมาเลยมาเลยเข้าเครื่องแล้ว
ขาไปที
เดินหลังเดินหลัง
ไปนู่นเลย
เร็ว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 ขาไปที
โอ้โหนี่ครับตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายมากเลยนะครับ
เล่นเลย
ชุลมุนชุลเกชุลตุ๊ดเลยนะฮะตอนนี้
เอาเลยครับคนนู้นเลยข้างหลังเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
เอาแบ่งกันด้วย อันนี้เขาเรียกหลุมเหรอครับเนี่ย
ต่อต่อ
ลมลมลม
อ้อมต่อ
ลมโตม
น่าจะได้น้องเบียร์เล่นนะ
อ้อมต่อครับ
อ่า
หมดแล้วไหนว่าอยู่
เดี๋ยว
ไหนหมดแล้ว
นั่งกันหมดแล้วแต่เกี่ยวปากครั้งนั้นได้ไหม
นี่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 
โอ้ยไหนบอกมันหมด
มันหมด มันไม่หมดโอ้โห โอ้โห
ใครบอกมันหมดโดดเป็นจิงโจ้เลย
แน่นอน หมดแล้วแน่นอนนะ
ขึ้นเลยนะ
ตีเลยตีเลยเกี่ยวตีเลยเร็วเร็วเร็วแป๊บนึงนึงครับ ค่อยไปทางหลังแล้วเวลากินอย่าเพิ่งรีบวัดนะกินปล่อยส่งไปก่อนเวลารอบส่ง
เออตีเลยครับตีข้างหน้าเลยตีข้างหน้านิดนึง
นี่เหรอ
นิดเดียวครับโอเคได้ครับ ไปไปเลยอยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว มันอยู่แล้วพี่มันวิ่งแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วผมจะอยู่แล้ว
มันอยู่แล้วเอาเอาตัวนี้ขึ้น
รัดแรงๆโอเค
เอาตัวนี้ขึ้นเลย
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับไพศาลทำงานแล้วครับไพศาล
ให้ให้น้องเบียร์เล่นน้องเบียร์เล่น
ไพศาลมาแล้วนะครับตอนนี้
น้องเบียร์เล่นน้องเบียร์เล่น
โอ้นี่แหละครับ
ใช่ไม่ได้อีกครับ
ใบสันมาแล้วครับนะมา
มาแล้วครับตอนนี้ครับแล้วครับดูคันไพศาลนะครับตอนนี้
ขอปลาเป็นมาตัวนึง
ใจดีครับใจดีครับ
อุ้ยไปข้างหลังนะครับ มาแล้ว
ต้องอ้อมไปทางหน้านั่นแหละ
การเลี้ยงไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งต่อ
มาแล้วเดี๋ยวเลี้ยงก่อน
เลี้ยงก่อนเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
เห็นป่ะเพื่อนเพื่อนมาเต็ม
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เอาไปที่ไอ้
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าพี่
โอ้ย
ใส่เหยียบลงก่อนนะไม่มา
ตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กครับอยู่ตรงนู้นดู
ได้เหยื่อยังได้เหยื่อยัง ตักเหยื่อให้พี่ตักเหยื่อให้พี่เล่นเลยตักเหยื่อให้เล่นเลย
แต่พี่เลี้ยงไว้ก่อนนะ
นี่นะครับโต้มอนนะครับเห็นไหมฮะโต้มอนนี่จะจะมีชื่อเรียกทางภาษาอะไรว่าภาษาฮาวายภาษาหาอะไรวะ
ฮาวาย
นะ มาฮิมาฮิ
ใช่
นะฮะอันนี้เป็นภาษาระยองเปล่ามาฮิมาฮิ
ถังน้ำเอาถังน้ำมาตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับผม
เฮียอะไรวะเนี่ยลงปุ๊บแม่งโดดปั๊บยังไม่ทันถึงพื้นเลยกินกลางน้ำเลย
อืม นี่นะครับทีเด็ดของมงกฎใต้ครับ
ไอ้ซาก
สากครับ
ลงลงมือลง
สากครับระวังครับ
มีอันนึงได้ไหม
ลงยังไม่ทันถึงอะไรแล้วลงไปปุ๊บกินเลยอ่ะ งงอ่ะดิ
สายเปล่าไม่มีอะไรเลย
เราเปิดไฟในเรือหน่อยไหม
ไปก็บอกได้ครับสวัสดีครับ เอาเลยครับตกตามสบายครับดูหัวโตให้ครับหัวโตมาจะบอก ผมไม่มาง่ายนั่งอยู่นู่นแหละ
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
ร้อยปิวครับร้อยก็ปิว
โอ้โหกระมงแล้วว่ะ
อืมมุดครับ อือวิ่งครับ
แล้วพี่ให้เหยื่อกี่กรัมอ่ะ
แปดสิบครับ
กี่กรัม
แปดสิบครับ
โอ้โหแปดสิบไม่ปิวแปดสิบไม่ปิวร้อยปิววะ
คันยาวๆแคสเข้าไปเลย
ผมร้อยปิวพี่
ฮะ ร้อยปิวเลยสิบไม่ปิว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ได้เล่นแล้ว ของพี่พี่เรืองแสงไหมครับ
นิดนึงครับ
เอาแล้วครับ นี่โอ้โหไฟไม่มีเสียดาย
ไฟอะไรครับ
โอ้ยเบียร์เร็วเบียร์
ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนนะ
โอ้ยโอ้โหนี่นี่นี่ดู อายเวนเจียนครับเวนเจียนโดนแล้วครับ เวนเจียนวันนี้เอามาตกเอามา jigging นะครับลอกตีเหยื่อปลอมก็น่าจะเป็นกระมงนะฮะลงไปโดนเลยนะครับ อือหือ อือหืออือหือ
เล็ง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 มา
มาทักทาย
เรือเท่าไหร่ครับ
เรามาถึง
น่าจะเป็นกระมง น่าจะเป็นกระมงนะครับวันนี้
ดับเบิลยู พี เอส หนึ่งสามนะครับแท่งนี้ เราเจออะไรอยู่ไม่รู้ฮะตอนนี้
กระมงกระมงฮะน่าจะ กระมงตาแดงครับหรืออีกเรียกอย่างว่าฉักทื้อนะครับ ครับ
เนื้อเป็นไงครับ
เนื้อก็จะ แดงๆนะครับปนขาวๆ
ต้องกลิ่นแล้วมั้งเนี่ย
อึ๊บ อุ้ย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  อึ๊บ อึ๊บ
อะไรครับ
อึ๊บ
ตะขอครับตะขอกันครับ
เฮ้ยลอยไปข้างหน้าแล้วนะครับระวังพันใครนะครับนี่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 ผมลอยไปแล้วเนี่ย
ของแรกก็สองเส้นเลยนะ
อุ้ยหรือหรือปลาสากไม่รู้อันนี้
สากแล้วเนี่ย
โอ้ตัวยาวมากครับ
สากแล้วจ้ะ
สากแล้วใช่ไหม
อันนึงก็สากอันนึงก็สากแต่ว่าของใครเป็นสาก
ของผมมาสาก
ตัวเดียวกันเลยครับพี่
เฮ้ยจริงอ่ะ
หย่อนมาเลยครับ
ใช่ตัวเดียวกันครับอัดอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันครับ
อัดขึ้นมาพร้อมกันนะครับดูนะครับ
อ้าวโอ้โหเป็นปลาสากนะครับ
ไม่ถึงครับดึงเข้ามาหน่อยครับ
มาแล้วครับเนี่ยขึ้นมาแล้ว
คนละ
ตัวของผมอยู่ข้างล่างเลย
เล่นมา
เอาเหรอ
นี่นะครับน้องเบียร์น่าจะโดนแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเป็นปลาอะไรนะ นี้อยู่กันที่หลักแคสบงกฎใต้นะสอนน้องเบียร์ jigging นะทริปนี้ ไม้แรกเลยครับไม้แรก คันที่ใช้ก็เป็นของไทเกอร์ไพโอเนียนะ แล้วก็ลอกก็เป็นแอตติจูดเบอร์ สี่พัน นะ
อ๋ออยู่กับปลา
ว้าวขอตะขอหน่อย
ปลาสาก
เอาเลย
นี่ครับผมผลงานตัวแรกของน้องเบียร์
ครับผม
เปิดลังให้หน่อยนะครับ
ตัวอยู่ครับ
stickbait pop ป๊อปเนี่ยเล่นเลยเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราพาน้องเบียร์เปิดซิงอะไรครับ
มาดูมาดูเลยมาอีก
หลักแก๊สครั้งแรก
หลักแก๊สครั้งแรกนะคะ
เลยอยากให้ปลาหนึ่ง
อยากได้ปลาปลา
จึ๊ก จึ๊ก จึ๊กเออจึ๊กจึ๊กจึ๊กและนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ยังไงก็เมื่อย ท่าไหนก็เมื่อย ไอ้สากร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้อยู่
บัดสากบัดสากครับ
นี่นะน้องเบียร์โดนตัวที่เท่าไหร่ครับตัวที่สองวันนี้
ตัวที่สองค่ะ
คาดว่าเป็นปลาอะไรครับ
ปลาถั่ว
มาแล้วมาแล้ว
ปลาถั่ว
แป๊บเดียวขึ้นแล้ว
เฮ้ยอย่ายก จับสายยกต้องจับสายยกอย่ายกยกแบบนั้น
อย่ายกครับอย่ายก
ถั่วครับถั่ว
น้องไม่ต้องยกเลยพี่ยกเอง
เรียบร้อย
อย่าล่วง
ยังไม่ถึงสากครับแค่ถั่ว
ระวังขึ้นในนู้นนะ
สายไฟขาดเส้นขาดเลยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม นะ อ้าว
ใครมีใครมีคันป๊อปตีติ๊กเบตตามได้นะเวลาผม ดูมาเลยกิน
มาแล้วครับ รอฮะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมี ปลาจูล่งปลาทูอีกแน่ไงก็ผมหยิบตัวเล็กมาตัวใหญ่ผมหาไม่เจอ
แล้วก็เดี๋ยวหยิบอินซีมา
โอ้โหนูนเลยอ่ะจับแล้วรู้สึกอุ้มมือยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
จูลงนะพี่จูลงนะครับ
จูลง เนี่ยดูนะนี่
คืออะไร
จูลงฮะจูลง
รู้สึกอุ้มมือไอ้ไข่หุ้ยมีไข่ด้วยตัวผู้นี่หว่า มีไข่ด้วยมีมีสองใบป่ะ
เรากำลังอาบุริเนื้อปลา ซาบะนะครับ ลูกอินทรีลูกอินทรี
ซาบะ
ลูกอินทรีไง
ไม่ถ้าเกิดว่า
อย่าถามถึงกลิ่นมันนะครับหอมหอม ให้กลิ่นมีกลิ่นแบบ ไม่ไหม้หน่อย อันนี้ก็เป็นปลา จูลงจูลงนะครับนี่เนื้อหวานหวาน พร้อมรับประทาน
พร้อมครับ ตอนนี้ผมก็กินน้ำลำไยเหมือนเดิมครับ
น้ำมาเบียร์
ที่มือเลยนะฮะ
หัวลงลงได้ห้าคน
ไม่รู้จะเป็นยังไงฮะ
เช้าเย็นกลับครับ ไม่มีการไม่ค้างไม่
ดีกว่า เดี๋ยวบรรยากาศทริปนี้ก่อน
เนื้อปลามันหวาน
เราฟังเดี๋ยวผมจะไปเช็คมันหน่อย
ปลามันสดอะเนาะทำอะไรก็อร่อย
จากความรู้สึกน้องเบียร์นะวันนี้วันแรกที่มาเยือนสงขลาแล้วก็มาหลักแก๊สเป็นยังไงบ้างฮะ
วันแรกก็ เอาตั้งแต่ตอนไหนตอนตอนตอนขึ้นสนามตอนตอน
ตั้งแต่ เออตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะ
ตอนขึ้นเครื่องบินก็เครื่อง delay นะคะ ก็กะว่าจะมาถึงนี่ประมาณห้าโมงเย็นแต่ว่ามาถึงนี่ประมาณ
หกโมงกว่า
หกโมงกว่า ฟ้าก็มืดแล้วแล้วก็ไปทานอาหาร
ที่ร้าน
การดา
อ่าฮะ
ก็อาหารอร่อยค่ะ บรรยากาศดี ก็ไม่เคยกินแกงใต้ก็ก็ได้กินอาหารใต้
อ่าฮะ แล้วทริปที่ลงเรือวันนี้วันแรกเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
เปิดประสบการณ์ใหม่
เอาตอนไหนเอาตอนไหน
ตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มมาเลย
ตั้งแต่เริ่มเหรอ ก็ไม่เมานะไม่เมาเรือเพราะกินยามาแล้วก็
เพราะเมื่อคืนเมามาแล้ว
ใช่มือ
<laughs>
เมากันมาแล้วก็นอนนอนตอน ตีสาม
อ่าฮะ
เออนอนตีสามแล้วก็ตื่นตื่นตื่นกี่โมงนะตื่นกี่โมงนะพี่กานอนตีสามตื่นตีสาม
ก็น่าจะนอนพร้อมกันนะ อี
ครึ่งเออนอนครึ่งชั่วโมง
อ่าฮะก็เรียกว่าไม่ได้นอนครับแบบนั้น
ก็ ก็ถามว่ามีใครได้นอนมั่ง
พี่กักพี่กักไปปลุกเลย
ใช่พี่กากไปเคาะประตูปลุก
ครับ
นอนน้อยจะนอนนะ
ก็ วันแรกเรามาเยือนทะเลสงขลาทะเลใต้ครั้งแรกใช่ไหมทะเลใต้
ใช่ใช่ครั้ง
เป็น
เราเปิดซิง
แรกค่ะ
ยังไงบ้างเปิดซิง
เปิดซิงทะเลใต้
วันนี้เปิดซิงอะไรวันนี้เปิดซิงอะไรได้ได้บ้างยัง
เปิดซิงอะไรไปบ้างแล้ว
เปิดซิง
อินทรีได้ยังตอนเช้า
อินซีไม่ได้
ยังไม่ได้
เปิดซิงหลักแก๊สครั้งแรกนะ
หลักแก๊สตอนนี้เราอยู่ที่หลักแก๊สบงกฎใต้นะ
ละละแก๊ส ใช่ใช่
พาน้องเบียร์มาเยือนหลักแก๊สด้วย
เปิดเปิดซิงโดน
เปิดซิงอะไรแล้วครับหลักแก๊สวันนี้
โดนโดนเรือไล่
ปลา
สาก
ปลาสาก
อ่าปลาสาก
เออปลาสาก
นี่จิกได้ครั้งแรกก็คือปลา
ปลาสาก
ปลาสากนี่แหละ
สนุกมากค่ะสนุกมาก แล้วก็อาหารอร่อยวันเมื่อกี้ก็ทำอาหารกินกันเป็นอะไรนะ อุ่นแกงต้มต้มยำ
ต้มยำครับ
แล้วก็ทำซาซิมิปลา
อ่าใช่
ปลาสดนะเออ
อาบุริ
ซาอาบุริ
ซาซิมิ
โอเค
ฮานามิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะทำอะไรให้สำเร็จบ้างครับ
พรุ่งนี้เหรออ่ะพี่ออก
คิดคิดว่าอยากได้ปลาอยากได้ปลาอะไรพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะเปิดซิงอะไรบ้าง
อยากได้ปลาอะไร ยังไม่ได้ปลาอินทรีเลยอ่ะเอออยากอยากได้ปลาอินทรี
อยากได้ปลาอินทรีใช่ไหม อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเหลือเวลาอีกวันหนึ่ง
เออ
ว่าน้องเบียร์จะจิกปลาอินทรีได้ไหมนะ
ตอนนี้ก็ปวดแขนแล้วเนี่ยปวดแขนมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราชม ปวดแขนจนบวมหมดแล้วครับ
อืม <laughs> สักแร้
ตัวบวม ตัวบวม
ตรงตรงไหนครับตรงไหนบวม
เขียวหมดละ <laughs>
แขนแขน
เสียงหัวเราะจากจากหัวเรือ
<laughs> ผมยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยนะ
แต่หัวเรือไม่รู้เรื่องอะไรนะ
อันนี้อันนี้เอฟเฟกต์แบบว่า
หัวเราะคนละเรื่องกัน
เรียวแบบเรียว
เออเรียวเรียวเลย
อ่าฮะ
ก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับว่า น้องเบียร์จะจิกปลาอินทรีได้สำเร็จหรือเปล่านะครับก่อนกลับระยอง
ค่ะ
โอเคครับผม
บ๊ายบาย